วันนี้นะมาสอนวิธีทำให้นกดุ นกโหดให้ฟังนะครับผม วิธีที่ทำให้นกโหดของผมนะครับผม วิธีนี้เป็นวิธีใหม่ที่ไม่เคยเล่ามาก่อนนะครับผมขั้นแรกนะครับผมเพื่อนๆจะต้องหานกกรงหัวจุกที่ มีขนแมว4-5 เส้นขึ้นไปนะขนท้ายทอยนะครับผมคาดว่าจะเป็นโอกาสเป็นตัวผู้สูงดุสูง สูงจัดมันเปรียบเสมือนขนที่รักเดิมพันด้วยนะยิ่งมีเยอะ4-5 เส้นขึ้นไปนะครับผมยิ่งจะเป็น นกดีนะครับผม อันนี้เอามาฝาก FC ในช่องนะครับผมมาฝากเพื่อนๆนะครับผม และต่อมานะในการที่เราเลือกนกตั้งใจมาทำให้ดุ เราจะเลือกเป็นลูกนกหูขาวนะครับผมขั้นแรกเราจะเอามาก๊อปเพลงก่อนก๊อปเพลงไม่ว่าจะจาก YouTube หรือว่าครูนกเพลงนะครับผม เมื่อเราได้องค์ประกอบครบพวกนี้นะครับผมให้เราเลือกนกที่ คอสั้นแล้วก็คอพองนะครับผม เอามาเป็นต้นทุนในการที่เราจะมาทำนกดุและก็อยากให้มันลิกไวลิกดีร้องดีขยันร้องนะครับผมนี่ก็คือผมจะบอกเบื้องต้นไปก่อนนะนี่บอกเบื้องต้นสรุปไปแล้วนะครับผม นกที่ดีนะครับผมจะต้องเป็นนกที่ว่า จิตใจจะไม่ต้องจะไม่ถอยง่ายๆนะครับผมแม้ว่าจะเจอ อุปสรรคการกดดันจากนกอื่นเราจะต้องทดสอบ ศักยภาพจิตใจของนกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นข้างต้นที่บอกมาแล้วนะ ต่อมานะครับผมเพื่อนๆจะต้อง เตรียมหลายๆอย่างนะทั้งเราเลือกนกแล้วนะครับผมคัดนกแล้วนะครับผม การที่เราจะให้นก จะไปเป็นนกเก่งได้นกดุได้นะให้ดีเราเลี้ยงหลายๆตัวนะครับผมอัตราการเลี้ยงนะเหมือนเราเลี้ยง10ตัวนะครับผม มันจะมีนกที่เก่งแค่ 2-3 ตัวนะ อย่างเช่นเราเลี้ยง10ตัวนะ 2-3 ตัวมีแววเรานำ 2-3 ตัวนั้น แล้วเราจะเลือกได้ยังไงนะครับผมว่า 2-3 ตัวที่มีแววนะครับผม เราจะเลือกโดยการแขวนนะครับผม แล้วก็เช็คสภาพใจนะครับผมนกที่ดีนะครับผมนกจะลง ระยะยืนนานนะครับผมให้เราจับเวลานะเราทำสภาพคือมาแขวนเป็นราวเลยนะครับผม ลูกนกที่เราเตรียมมามันจะดุแน่นอนนะครับผมพอเราเลี้ยงมาจากหูขาว มันไม่เคยโดนตีมันไม่เคยโดนระบบจ่าฝูง นกฝูงจัดอันดับที่ให้มันโดนตีนะครับผมทีนี้จะทำให้นกพวกนี้นะครับผมยิ่งดุยิ่งร้องยิ่งริกดีนะครับผม เลยเอามาฝาก FC ในช่องนะครับผมเป็นของขวัญปีใหม่นะครับผมให้เพื่อนๆได้ไปลองทำกันนะครับผม ก็บอกตลอดนะครับผมพยายามให้หานกที่ร้องเร็ว เป็นธรรมชาติมาก่อนเป็นต้นทุนนะครับผม และคลิปนี้มาสอนทำให้นกดุนะครับผมนกจะดุนะครับผมสุดๆต่อเมื่อมันห่วงตัวเมีย แต่หลายคนบอกว่า อยู่กับตัวเมียเยอะ นี่วันนี้จะมาสอนให้อีกหนึ่งวิชานะครับผม พอผมบอกว่าแต่งกับตัวเมียนะครับผมจะมีหลายคนบอกว่า พี่นกกรงหัวจุกมันติดเพลงเรียก รู้นะครับผมนกกรงหัวจุกถ้าเลี้ยงสองตัวมันจะติดเพลงเรียกนะผู้กับตัวเมียเพราะมันจะเรียกตัวเมีย วิธีนะครับผมวันนี้เป็นวิธีของนักแข่งที่เขาเปิดเผยบอกผมมานะครับผมเอามาฝาก FC ในช่องแล้วกันนะครับผมคือให้เราทำชู้ขึ้นมานะครับผม ชู้ที่ว่านะครับผมนกกรงหัวจุกผู้กับตัวเมียเราเลี้ยงคู่เลยใช่ไหม พอเราแยกนะตัวผู้มันจะชอบร้องเพลงเรียกวิธีแก้นะครับผมเราจะเอาตัวผู้อีกตัวหนึ่งมาทำชู้ก็คือให้มาเล่นกับ ตัวเมียนะครับผม ทีนี้พอเราทำชู้นะครับผมเทคนิคนะครับผมตัวผู้นะครับผม มันหึงมันหวงมันโหด เพื่อนๆจะได้ดูนกดุก็คราวนี้นะครับผม มันจะตัดอาการเพลงเรียกไปนะครับผมมันจะตัดอาการร้องไม่เป็นคำไปและทีนี้มันจะมีแต่คำดุนะครับผมแล้วก็ร้องดีเล่นดีลิกดีโหดฉบับนี้เลยเอามาฝากนะครับผมเดี๋ยวพอเพื่อนๆบอกอีกว่า ติดเพลงเรียกก็บอกมาแล้วนะครับผมให้การทำชู้ก็คือเอานกที่เราจะทำไอ้คู่กับนกตัวเก่งเรานะ ต้องหาชู้มาให้มันก็คือเอามาเล่นกันด้วยนะครับผมพอจากเล่นทีนี้พอเราทำระบบชู้นะครับผมนกก็จะหึงจะโหดทีนี้นกมันจะเก่งทั้งสองตัวทั้งไอ้ตัวเป็นชู้และก็ไอ้ตัวอีกนะครับผม วันนี้ก็มาเปิดเผยอีกเทคนิคนึงนะครับผมให้ได้ ไปลองทำกันนะ เพราะว่าตัวที่เป็นชู้นะถ้าเราเอาไปเล่นกับตัวเมียตัวคู่ของมันนะ เพราะว่าตัวนี้มันอยากได้ตัวเมียมันจะมีอาการนะมันจะแสดงปฏิกิริยาแล้วก็ ตัวผู้ตัวเก่านะครับผม มันจะแสดงอาการปกป้องนะครับผมพอทีนี้ ถ้าไม้ตายอะไรที่นกมีมันจะใส่ออกมาตอนนี้นะครับผมก็เลยเอาเทคนิคดีๆมาฝาก FC ในช่องกันแล้วกันนะครับผมแล้วก็ อยากให้นกร้องดีอย่าลืมสูตรที่ผมเคยบอกก่อนๆนะครับผม มีประโยชน์ทั้งนั้นนะไม่ว่าจะเป็นฟ้าทลายโจรเป็นลูกอมน้ำผึ้ง บดแล้วก็ใส่น้ำให้นกกินเสียงใสเสียงเกลี้ยง ฟ้าทลายโจรนี่สำคัญต่อนกกรงหัวจุกให้กินบ่อยๆดีนะครับผม เพราะว่าฟ้าทลายโจร <coughs> มันกำจัดนะครับผม กำจัดแบคทีเรียในคอทุกๆอย่างนะเชื้อโรคกำจัดหมดนะครับผมอันนี้ก็เอามาฝากให้เพื่อนๆได้ มีความรู้กันนะ หายไปนานแต่จะหาของเด็ดมาให้ฝากตลอดนะครับผม แล้วก็มีคนฝากมานะครับผมอยากให้นกเล่น เราก็ต้องมีความพยายามมากกว่าคนอื่นนะครับผมพยายามพาเที่ยวให้เยอะนะครับผมถ้าเราทำจนถึงที่สุดแล้วมันไม่เล่นนะครับผมให้เปลี่ยนตัวนะครับผมแต่เราต้องพยายามทดลองจนถึงขั้นที่สุดก่อนนะครับผม ทีนี้พอเราพยายามทุกอย่างแล้วนะครับผม ถ้ามันได้นะนกมันจะเล่นแล้วเราพาเที่ยวเพราะว่ามันจะต้องการ ประสบการณ์นะครับผมประสบการณ์ในการ ไปสนามไม่ต้องพาไปจี้นะครับผมแค่พาไปเที่ยวพาไปเที่ยวพาไปเที่ยวทุกๆวันนะนกมันจะเข้าระบบทีนี้พอระบบเข้านะครับผม นกก็จะแสดงความสามารถออกมาอยากให้เพื่อนๆ เห็นได้ชัดนะครับผมทีนี้นกมันจะดุ ตามกระบวนการเลยนะครับผม แล้วก็พยายามหานกตัวที่เราคิดว่า เก่งที่สุดให้ได้เร็วๆที่สุดนะครับผมมันเปรียบเสมือน นกคู่บุญ เรามีนกเก่งสักตัวนะครับผมเราสามารถ เดินสายหารางวัลได้นะครับผมอันนี้ก็ หลายๆคนนะครับผมก็คิดว่าจะหานกแบบนี้อยู่แต่ละคนก็จะมีนกแบบนี้ไม่กี่ตัวหรอกครับผม คนอาจจะมีคนละตัวนะมันเปรียบเสมือนนก คู่บุญนะครับผม และใครที่ว่าเลี้ยงนกกรงหัวจุกเป็นอาชีพนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับผมหลายๆคนสามารถทำอาชีพได้นะครับผม เพื่อนๆเขาจะได้เห็นกันนะยิ่งปลดล็อกนกกรงหัวจุกคาดว่านกกรงหัวจุกอาจจะมีการซื้อขายกันยิ่งมากขึ้นนะครับผมและคลิปนี้นะ มาบอกเทคนิคทำให้นกดุนะครับผม อย่าลืมกันด้วยนะเวลาไปแข่งหัวตะโขไปข้างหน้านะครับผมเดี๋ยวนกยืนโต้ลมถ้ามันยืนข้างเดี๋ยวมันจะเหนื่อยก่อนไปถึงสนามฝากไว้ด้วยครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้านล่างด้วยนะครับผมคอมเมนต์ได้ให้อยู่ในทิศทางนะครับผมสวัสดีครับ